นางเอกรีบหลบไปข้างลิฟต์ทันที เมื่อเห็นประธานคังแทมูอยู่ตรงหน้า พระเอกก็ยังไม่ทันจะเห็นหน้านางเอกชัดๆเลย แต่ด้วยความแปลกใจพระเอกเลยถามนางเอกว่ามัวยืนทำอะไรอยู่ แล้วก็มองไปเห็นแผ่นปิดตาที่ตกอยู่ที่พื้น แล้วโชคก็เข้าข้างนางเอก หัวหน้าเลขานั้นเดินมาคุยเรื่องงานกับพระเอกพอดี นางเอกได้โอกาสเลยรีบหยิบแผ่นปิดตาที่ตกอยู่ที่พื้นมาปิดตา แล้วไปหลบอยู่ที่มุมลิฟต์ พอพระเอกเข้ามาในลิฟต์แล้วก็มองนางเอกด้วยความสงสัย นางเอกก็หันไปบอกว่าเป็นตากุ้งยิง แต่ที่ไหนได้ที่พระเอกสงสัยก็คือ ไม่กดลิฟต์ฉันที่จะไปหรอ พระเอกก็หันไปคุยกับหัวหน้าเลขาต่อ ไหนๆก็ยกเลิกประชุมแล้ว งั้นเราไปร่วมงานชิมอาหารผลิตภัณฑ์ใหม่กันดีกว่า นางเอกได้ยินก็คิดในใจสวยแน่ๆ เลยหาทางหนีหน้าพระเอก โดยไปหลบอยู่ในห้องน้ำ พระเอกไปถึงที่แคนทีนพนักงาน และได้ทักทายกับเชฟมินอู รวมถึงชิมอาหารของเชฟมินอูที่ได้เข้าร่วมโปรเจกต์วิจัยผลิตภัณฑ์อาหารในครั้งนี้ พร้อมกับบอกว่าอาหารอร่อยมาก สมกับที่นักวิจัยชินเชื่อมั่นในตัวคุณ ตามที่ผมเห็นในร่างโครงการของเธอ แล้วพระเอกก็ได้รู้จากเพื่อนร่วมงานของนางเอกว่าเชฟมินอูกับนักวิจัยชินนั้น รู้จักกันตั้งแต่เรียนมหาลัย ตอนค่ำนางเอกไปปักหลักอยู่ที่ร้านมินอู ขณะรอยองซอเพื่อนซีมาที่ร้าน มินอูนั้นได้ถามนางเอกเรื่องคอนวันนั้น มินอูคิดว่านางเอกไปกับยองซอ แต่นางเอกบอกไปว่าวันนั้นควงผู้ชายไป มินอูเลยบอกว่าพามาแนะนำให้รู้จักมั่งสิ เดี๋ยวจะช่วยดูเธอดูผู้ชายไม่ออกหรอก ส่วนนางเอกบอกมินอูไม่ต้องมาห่วงฉัน ไปดูแลแฟนที่กลับมาคบกันอีกเถอะ ยองซอเพื่อนซีนางเอกมาถึงกำลังจะลงรถ มองไปก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งหน้าเหมือนหัวหน้าเลขา แต่พอมองดูดีๆแล้ว ใช่เลยล่ะ มากับพระเอกด้วย เพื่อนนางเอกก็โรนรีบโทรหานางเอกทันทีเพื่อให้ตั้งรับ แต่นางเอกดันวางมือถือไว้ที่โต๊ะ ไม่ทันแล้ว พระเอกกับหัวหน้าเลขาเดินเข้าร้านไปแล้ว นางเอกออกมาจากห้องน้ำก็เห็นพระเอก เลยรีบทิ้งตัวหลบตะเกียกตะกายคลานไปตามพื้น ไม่ให้พระเอกเห็น แล้วค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบมือถือกับกระเป๋า แล้วคลานออกจากร้านไป มินอูที่เห็นพระเอกก็บอกพระเอกว่า นักวิจัยชินฮารีก็มาเหมือนกันนะ ทั้งสามคนก็มองไปที่โต๊ะอาหารนางเอกก็พบว่า นางเอกหายเข้ากลีบเมฆไปซะแล้ว ใช้ skill หายตัวอย่างไว มินอูไม่เห็นนางเอกก็เลยโทรหา พระเอกก็ดันหูดีได้ยินเสียงรอสายของนักวิจัยชิน เป็นเพลงเดียวกันกับที่ได้ยินในคอนที่ไปกับคึมฮีวันนั้น นางเอกรับสายมินอูแล้วโกหกไปว่า พอดีที่ร้านไก่ทอดคนเยอะเลยต้องไปช่วย นางเอกคุยกับยองซอเพื่อนซีและมั่นใจแล้วว่าความบังเอิญบนโลกนี้มีอยู่จริง เพื่อนซีของเธอได้เล่าให้ฟังว่าคนที่เธอชอบที่เจอตรงร้านสะดวกซื้อวันนั้น คือหัวหน้าเลขาชาซองฮุน และบังเอิญบังเอิญกว่านั้นก็คือเป็นเพื่อนบ้านข้างกันซะด้วย เพื่อนซีนางเอกเลยห้ามไม่ให้นางเอกไปหาที่บ้านไม่งั้นโป๊แตกแน่ นางเอกก็บอกเพื่อนซีไปว่า เธออย่าไปคุยกับเขาบ่อยล่ะ เดี๋ยวจะหลุดปากพูดเรื่องฉันขึ้นมา เพื่อนซีนางเอกได้ยินก็เซ็งเพราะคิดว่าไม่ได้คุยกันอีกแล้วแหละเพราะตระกูลฉันกับคังแทมูผิดใจกันพอนัดดูตัวล่มอีตาเลขาบ้านนั่นเลยตีตัวออกห่างตัดภาพไปที่มินอูเชฟมินอูได้ถามว่าอาหารเป็นยังไงบ้างพอพระเอกได้ชิมก็พอเข้าใจแล้วว่าทำไมนักวิจัยชินฮารีถึงประเมินอาหารเชฟออกมาดีแบบนั้นพร้อมกับถามว่ารู้จักกันได้ยังไงมินอูก็เลยเล่าให้ฟังว่ารู้จักกันมาเจ็ดปีตั้งแต่มหาลัยพระเอกดันไปพูดอีกว่า รู้จักกันมานานแบบนี้อาจมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีใจให้อีกฝ่ายก็ได้นะ เชฟมินอูที่ได้ยินก็ฉุกคิดตาม ตอนพระเอกนั่งรถกลับก็พูดงึมงำคนเดียว โลกนี้ยังบังเอิญมีคนเหมือนชินคึมฮีอีกคนเหรอเนี่ย ตัดภาพไปที่เพื่อนนางเอกที่รอลิฟต์อยู่ก็เห็นหัวหน้าเลขาเดินมาแต่เดินเลี่ยงไปลงบันไดแทนเพื่อนนางเอกเห็นก็หัวร้อนเลยเดินตามไปเคลียร์แต่ที่ไหนได้เพื่อนนางเอกเข้าใจผิด ที่หัวหน้าเลขาเดินเลี่ยงไปนั้นเพราะถือถุงขยะอยู่กลัวจะส่งกลิ่นเหม็นให้คุณยองซอแต่ยังไม่จบเพื่อนนางเอกได้บอกหัวหน้าเลขาไปว่าถ้าเคืองเรื่องที่บ้านฉันกับบ้านประธานคังแทโมผิดใจกันเราไม่ต้องสนิทกันก็ได้ แค่เจอกันก็ทักทายทำตัวคูลๆใส่กันเป็นไง แต่เพื่อนนางเอกก็โดนปฏิเสธอยู่ดีหัวหน้าเลขากลับไปที่บ้านพระเอกแล้วขึ้นไปที่ห้องตัวเองแล้วก็หยิบรูปที่เคยถ่ายกับคุณปู่และพระเอกมาดูรวมถึงรูปที่เคยถ่ายกับซิสเตอร์ด้วย บ้านพระเอกนั้นได้รับหัวหน้าเลขามาจากสถานสงเคราะห์ ด้านพระเอกกับคุณปู่นั้นก็รอหัวหน้าเลขากลับมาอยู่ที่นี่ตลอด แต่หัวหน้าเลขาก็ปฏิเสธบอกว่าไม่อยากทรมานตอนอยู่บ้านสงสัยกลัวคุณปู่บอกให้ไปนัดบอดด้านคุณปู่ก็บ่นมีบ้านก็เหมือนไม่มีมีแต่ตาแก่อย่างฉันอยู่บ้านคนเดียวหลานก็ไม่ว่างทำแต่งานทั้งวันทางหัวหน้าเลขาก็โดนบ่นไปด้วย พอย้ายออกไปอยู่ตั้งแต่เรียนจบพระเอกเห็นคุณปู่น้อยใจก็เลยบอกให้หัวหน้าเลขาเช็คตารางศุกร์นี้ให้หน่อยว่าว่างไหม ปู่ก็ดันดึงตารางงานไปดูแล้วถามพระเอกว่าไม่รู้หรอว่าเสาร์นี้วันอะไรพระเอกนั้นก็ไม่รู้จริงๆได้แต่หันไปถามหัวหน้าเลขาชาปู่เห็นก็แอบเคืองที่พระเอกไม่รู้ว่าเป็นวันครบรอบหนึ่งปีของพระเอกกับชินคึมฮีพระเอกก็เลยโดนต่อว่ายกใหญ่ แล้วปู่ก็สั่งให้พระเอกยกเลิกตารางงานทั้งหมดพร้อมกับจองร้านอาหารไว้ให้เสร็จสรรพ หัวหน้าเลขาเลยหันไปถามพระเอกว่า เปลี่ยนตารางงานใหม่หมดแบบนี้จะไม่เป็นไรหรอ พระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรหัวหน้าเลขาถึงกับงงเพราะปกติพระเอกบ้างานมากเปลี่ยนตารางงานไม่ได้แต่ครั้งนี้คงจะอยากเจอนางเอกมากไม่บ่นเลยสักคำตัดภาพไปที่นางเอกและทีมไปต่างจังหวัดเพื่อถ่ายทำผลิตภัณฑ์ของบริษัท ระหว่างถ่ายทำอยู่นั้นเพื่อนร่วมงานนางเอกได้โยนผักกาดให้ นางเอกก็ทุ่มสุดตัวกระโดดรับลงไปกองกับพื้น จังหวะเดียวกันประธานใหญ่ที่แวะมาดูที่แถวนั้นพอดีก็แวะมาดู แล้วเห็นเข้าก็ปรบมือนางเอกเงยหน้าขึ้นมาเห็นประธานใหญ่ก็รีบหลบแล้วหยิบแผ่นปิดตามาปิดตาไว้ประธานใหญ่ที่คุยกับหัวหน้าแผนกอยู่นั้นได้ยินเสียงมือถือดังก็หยิบขึ้นมาหัวหน้าแผนกรู้ว่าเป็นมือถือนางเอกเลยเรียกให้มารับสายนางเอกก็รีบเดินไปด้วยผมเผ้าที่รุงรังเหมือนผี เพราะเอาผมมาปิดหน้าไว้กลัวท่านประธานใหญ่จะจำได้แต่ยิ่งไปกว่านั้นมือถือนั้นอยู่ในมือของประธานใหญ่มือถือก็สั่นอีกรอบประธานใหญ่เลยเอาหน้าจอมาดูก็พบว่าคนที่โทรมาก็คือ นกดึกดำบรรพ์ ฉากนี้แอดใจหายใจคว่ำแทนลืมไปแล้วว่านางเอกเมมชื่อพระเอกว่านกดึกดำบรรพ์นางเอกรีบคว้ามือถือแล้ววิ่งด้วยความเร็วแสงหอบแฮกๆไปที่ห้องน้ำขณะพระเอกรอนางเอกรับสายก็ได้ยินเสียงเพลงลิงโทนเพลงเดิมนั้นอีกแล้วส่วนประธานใหญ่ก็บ่นว่าเด็กอะไรยื่นมือถือให้ไม่ขอบคุณสักคำนางเอกได้โทรกลับหาพระเอกที่เล่นตัวไม่ยอมรับสายสักที พระเอกบอกอย่างน้อยก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันก่อนได้ไหมล่ะ อย่างเช่นกินข้าวหรือยังตายังเจ็บอยู่หรือเปล่านางเอกได้ยินก็เลยบอกไปว่าหายเจ็บตาแล้ว พระเอกได้ถามนางเอกว่ารู้ไหมวันเสาร์นี้วันอะไร นางเอกบอกว่ารู้ครบรอบหนึ่งปีปอมๆของเราพระเอกได้ยินก็ยิ้ม พระเอกบอกนางเอกว่าคุณปู่ดันรู้เลยเป็นเรื่องให้ไปฉลองให้ได้แล้วอยู่ๆพระเอกก็ชวนนางเอกไปดินเนอร์ค่ำนี้ซะงั้น แต่นางเอกบอกว่าคืนนี้ไปไม่ได้เพราะมาทำงานนอกสถานที่แล้วพระเอกก็เปลี่ยนเรื่องทักลิงโทนของนางเอกว่าได้ยินมาหลายที่เลยช่วงนี้ฮิตมากเลยนะนางเอกควรจะเปลี่ยนลิงโทนได้แล้วแหละกลัวพระเอกจับได้จริงๆก่อนจะวางสายพระเอกได้บอกว่าจะโทรหาอีกทีพรุ่งนี้เรื่องฉลองครบรอบหนึ่งปีของเราตัดภาพไปที่ประธานใหญ่เกิดปวดท้องหนักขึ้นมาเลยรีบไปห้องน้ำแต่ห้องน้ำนั้นดันใช้ได้ห้องเดียว เพื่อนร่วมงานนางเอกได้เคาะประตูเรียกนางเอกให้ออกมานางเอกเปิดประตูห้องน้ำออกมาก็เห็นประธานใหญ่ก็รีบปิดประตูไปตั้งสติแป๊บประธานใหญ่ก็สุดจะทนเลยเปิดประตูซึ่งนางเอกก็คิดเหมือนกันพอเปิดประตูออกประธานใหญ่หลังจะหงายเลยเอื้อมมือไปที่นางเอกนางเอกก็เหมือนจะเอื้อมมือไปช่วยแต่ก็ต้องชักมือกลับไปปิดหน้าไว้ไม่ให้ประธานเห็น ทีนี้แหละแม่เจ้าประธานใหญ่หงายหลังล้มก้นกระแทกไปในกระมังผักกาดเข้าเต็มๆก่อนกลับประธานใหญ่ก็ชี้ไปที่นางเอก มันน่านักไอ้เด็กคนนี้ นางเอกก็ก้มหน้าผมเผ้ารุงรังปิดหน้าไว้ไม่ให้ประธานใหญ่เห็นคุณปู่กลับไปก็ฝังเข็มที่คลินิกแล้วบ่นให้พระเอกฟังพร้อมกับบอกว่าเกลียดยายชินฮารีนั่นที่สุดสู้หนูคือมีที่สดใสน่ารักของเราก็ไม่ได้คุณปู่อย่าบ่นเยอะค่ะเดี๋ยวหน้าจะแตกเอานะคะเขาคือคนเดียวกันค่ะ คุณปู่ได้สั่งยาบำรุงไว้ให้นางเอกด้วยพระเอกก็ได้ทีจะได้เจอหน้านางเอกแล้วเลยรีบโทรหานางเอกให้มาเอาของนางเอกได้นัดพระเอกไว้ที่สวนสาธารณะเพื่อไม่ให้ที่บ้านจับได้ เพราะถ้ารู้เรื่องมันจะวุ่นวายมาก พระเอกได้ยื่นยาบำรุงมาให้นางเอกตามที่ปู่สั่งไว้แล้วบอกว่าปู่อยู่คลินิกแพทย์แผนโบราณนางเอกก็หลุดถามไปว่าปู่เจ็บหนักหรอ พระเอกเลยงงรู้ได้ไงว่าปู่บาดเจ็บ นางเอกตั้งสติได้ก็เลยรีบตอบไปว่าเห็นว่าไปคลินิกมาก็เลยถามไปแบบนั้น ขณะเดียวกันก่อนกลับพระเอกก็ตีเนียนหยิบยาแก้ฟกช้ำออกมาให้ นางเอกก็แอบดีใจไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ แล้วก็หยิบถุงไก่ทอดมาฝากพระเอกเหมือนกัน วันต่อมาทั้งคู่ไปฉลองครบรอบหนึ่งปีกัน พระเอกพานางเอกไปเลือกชุด นางเอกก็ลองไปหลายชุดมากแล้วก็เตะตาพระเอกอยู่ชุดหนึ่ง เดี๋ยวนะ พานางเอกมาเลือกชุด แต่ดูๆแล้วพระเอกเลือกเองมากกว่านะ พระเอกเห็นชุดสีขาวที่นางเอกใส่ก็ถูกใจมาก แต่นางเอกนี่สิ แอบใส่แล้วอึดอัด แถมที่ร้านยังมีไซส์เดียวด้วย พอไปถึงร้านอาหาร ตอนนางเอกนั่งลงดันทำกระเป๋าตก เลยก้มไปเก็บพร้อมกันกับพระเอก แต่ตอนก้มลงไปเก็บนั้น ชุดของนางเอกดันปลิ พระเอกก็ได้ยิน ทั้งคู่ก็มองหน้ากัน ขณะที่พนักงานในร้านกำลังเดินเอาเค้กมาให้ พระเอกเลยรีบลุกไปช่วยยืนบังให้นางเอก แล้วทั้งคู่ก็เป่าเค้กฉลองพร้อมกัน พอออกจากร้านพระเอกก็แซวนางเอกว่า เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคนชุดปริแบบนี้แหละ ระวังนะแซวไปแซวมาเดี๋ยวก็ได้คบกันแหละ ด้านนางเอกที่เดินตามพระเอกไปนั้นอยู่ๆรองเท้าส้นสูงก็หลุด เพราะดันไปติดกับร่องพื้น นางเอกก็กระโดดดึงๆไป พระเอกเห็นก็เลยหยิบมา แต่ยังไม่สวมให้นะ เดินวนก่อนรอบหนึ่ง แล้วก็เอารองเท้าไปสวมให้นางเอก แล้วมองหน้านางเอกอยู่อย่างนั้น ขณะเดียวกันพลุก็จุดขึ้น แล้วก็หันไปพูดกับนางเอก สวยจัง เดี๋ยวชมคนใช่ไหม แต่ทำเนียนๆให้เหมือนชมพลุ พระเอกขับรถมาส่งนางเอกตรงทางเข้าบ้าน พร้อมกับให้ชุดที่ปลีกับนางเอกเป็นของขวัญ จะดีใจดีไหมเนี่ย นางเอกก็ขอบคุณพระเอก เป็นการฉลองครบหนึ่งปีปลอมๆที่มีความสุขและสนุกมาก ด้านพระเอกก็เช่นกัน สายตาตอนพระเอกมองนางเอกเดินไปจากด้านหลังนี่คือละลายแล้วนะ แต่พอนางเอกหันกลับมา ก็เปลี่ยนสีหน้าวางฟอร์มซะงั้น ตัดภาพไปที่ฟิตเนส เพื่อนนางเอกก็ยังพยายามตีซี้กับหัวหน้าเลขาเหมือนเดิม แต่ก็นกเหมือนเดิม โดนเมินซะงั้น พอนางเอกกลับไปถึงบ้านแล้ว น้องชายก็บอกให้เปลี่ยนเวรกัน ขณะเดียวกันพระเอกที่ขับรถอยู่ก็เห็นกระเป๋าตังค์ที่นางเอกทำหล่นไว้ เลยขับรถกลับไปจะไปคืนให้ พระเอกที่มาถึงหน้าบ้านนางเอก โทรไปหาก็โทรไม่ติดเลยลงจากรถ แล้วก็เห็นมินอูเดินมาที่บ้านนางเอก ไว้เอาของฝากมาให้แม่นางเอก แต่ผู้หญิงที่พระเอกเห็นตรงหน้านั้น คือชินฮารี นักวิจัยอาวุโสของบริษัท พระเอกเลยประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมด แล้วเปิดดูกระเป๋าสตางค์ของคึมฮี แฟนปลอมๆที่ทำหล่นไว้บนรถ ก็ชัดเลยเห็นหน้าบัตรประชาชนเป็นชื่อชินฮารี คนเดียวกับคึมฮีที่ทำกระเป๋าตังค์ตกไว้ แต่พระเอกต้องการรู้ให้ชัดกว่านี้ ก็เลยโทรหาคึมฮี แล้วก็พบว่าคนตรงหน้าที่รับสาย คือชินฮารีคนเดียวกับคึมฮี นางเอกนี่ก็ไม่รู้อะไรเลย เรียกชื่อพระเอกไปแล้วว่า คุณคังแทมู ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วล่ะ ชินฮารีหลังจากนี้ เตรียมรับหายนะที่จะมาเยือนได้เลย สปอย อี พี สี่ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้แอดก็ไปแล้วค่ะ บาย